สวัสดีครับผม MheeGamer วันนี้เรามาเล่นกันต่อกับ Persona ห้า part ที่ หก นะครับ วันนี้เนี่ยมันมีปัญหานิดนึงก็คือแบบเขาเพิ่งออกกฎมาเตือนนะครับ ว่าไม่ให้เล่นเลยวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ไปนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวคงต้อง <laughs> คงเล่นไปก่อนแหละนะครับ แล้วก็ยังไงค่อยว่ากันอีกที โอเค ติดิ้งติดิ้ง ไอในโทรศัพท์นายน่ะ มันเป็นรูปสีแดงๆ แล้วเป็นลูกกระตาหรือเปล่านะครับเราก็ต้องตอบว่าใช่นะครับ นี่มันมีอะไรนะกับใช่นะฮะ มันน่าจะหมายถึงแอปนะครับ ตอบมา เออ คือเราเข้าไปในที่ประหลาดประหลาดนั่น ก็เพราะว่าแอปนำทางนี้ ใช่ไหมล่ะ มันมาโผล่ในโทรศัพท์ของฉันเหมือนกันนะ อ้าว จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าลงไว้ตอนไหน โคตรน่ากลัวนะครับ นั่นตอบอันนี้ไปนะฮะ แบบว่ามันครีปปี้อ่ะ สยอง จริงเหรอเนี่ย ไอ้ไอ้อันนี้เนี่ย มันแบบดาวน์โหลดด้วยตัวของมันเองเหรอ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดรู้แบบนี้แล้วเนี่ย แต่ว่าเราก็ไปในที่ที่มันแปลกๆนั่นได้ใช่ไหมล่ะ อ่า อันไหนดีครับ อ่า อันนี้แล้วกันครับ ประมาณนั้นแหละนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราอะนะ ว่าจะใช้มันยังไง แต่อย่างแรกเลยเราต้องหาหลักฐานที่เขาทำร้ายคนก่อน ฉันน่ะหวังพึ่งนายรู้ไหม นายอย่าทิ้งฉันซะล่ะที่โรงเรียนน่ะ เออ โอเค ถึงเวลานอนครับผม เออ ฉันคงเหนื่อยเพราะว่าเมตาเวิร์ส คือน่าจะเป็นแบบ เขาเรียกไอ้โลกนั้นว่าเมตาเวิร์สมั้งนะ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะนะฮะ ก็ต้องไปนอนนะฮะ คือเรา save ไว้ตอนใกล้จะจบวันพอดีละมั้งนะ ก็เลยแบบ มาอย่างนี้แสดงว่าแบบต้องไปหาอีก้ออีกแล้วนะครับ หาพี่จมูกแหลมของเรา <laughs> แน่เลย นั่นไง มาโผล่ในห้องขังนะฮะ
Welcome to the Velvet Room.
ยินดี ต้อนรับ เข้าสู่ Velvet Room
I thought about resuming our previous conversation tonight.
ฉันก็คิดอยู่นะ ว่าจะคุยกับนายต่อเรื่อง ที่คุยกันค้าง
That is why I have summoned you.
ไว้น่ะ ก็เลยเรียกนายมา
What are your thoughts?
นายคิด ยังไงล่ะ
Are you becoming accustomed to this place?
นายชินกับที่นี่หรือยัง คือ มีอะไรให้ตอบอย่างเงี้ยมันยั่วให้ตอบเหลือเกินนะฮะ Don't be stupid นะฮะ อย่างโง่นะ เอ อ่ะ My God นะครับ ยังกล้าไม่พออ๋อ โธ่
What are your thoughts?
นายคิดยังไงล่ะ
Are you becoming accustomed to this place?
<laughs> คือสรุปก็คือว่าตอบไม่ได้นะครับ แต่มีตัวเลือกไว้ให้
Ah, glad to hear it.
เหมือนกับว่าเ
It seems you have nerves of steel.
อาไว้ให้ตอบรอบสองนะฮะ อืม ดูเหมือนนายจะเข้าใจอะไรง่ายดีนี่
Your rehabilitation determines if ruin can be stopped.
การกอบกู้ของ นายน่ะ จะเป็นการบอกว่าความ
Yet,
เสียหายจะหยุด
such a feat cannot be done by you alone.
ไหม แต่ว่า นายทำแบบนั้นคนเดียวไม่ได้
But today, you entered a partnership with someone who awoke to the same power,
แน่ วันนี้ นายได้ พันธมิตรใหม่ ที่มีพลังแบบเดียวกับนาย
haven't you?
ใช่ไหมล่ะ partnership เหรอฮะ พันธมิตร อ๋อ หมายถึงริวจิสินะ
Involving yourself with others is an important foundation for your recovery.
การเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับคนอื่น นั่นก็เป็นสิ่งสำคัญ สำหรับการฟื้นฟูของ
You've done well.
นายเหมือนกัน นายทำได้ดีมาก
That said, I am not advising the formation of superficial relationships.
ประมาณนั้น แต่ว่าฉันน่ะไม่ใช่คนแนะนำเรื่องการสร้างความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นน่ะนะ
It must not be a frivolity,
มันน่ะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
but a ring of those who would, by morals or faith,
ความ เกี่ยวข้องของคนพวกนั้น น่ะ ไม่ว่าจะเป็นความ ดีหรือความศรัทธา
lend you their strength.
จะให้ความแข็งแกร่งกับนาย
In other words, they are bonds with those who have been robbed of their places to belong.
ก็หมายความว่า มันเชื่อมต่อกับคนเหล่านั้น คนที่ถูกปล้นจุดยืนของตัวเอง
The expansion of said ring will, in return, help you mature as well.
ไป การขยายความสัมพันธ์ ก็จะทำให้นายเป็นผู้ใหญ่เช่นกัน อ่า
Personas are the strength of heart.
เพอร์โซนาก็คือความแข็งแกร่งของจิตใจ
The stronger the bonds that surround you,
ยิ่งความแข็งแกร่ง
the more power your personas will gain.
ของความ สัมพันธ์เยอะเท่า ไหร่ เพอร์โซนาของนายก็จะมีพลังเยอะขึ้นเท่านั้น
There are countless people in the city who have talents that a weakling like you doesn't.
มีคน มากมายในเมืองที่มีความสามารถแต่ว่าอ่อนแอแบบนาย ใช่ไหมล่ะ แล้วไงอะ
You better rack that noggin of yours and get them on your side.
นาย ก็ต้องทำให้พวกเขา มาอยู่ฝ่าย เดียวกับนาย
We'll change that into power.
แล้วก็เปลี่ยนนั่นเป็นพลังซะ อ๋อ confidence นะฮะ มันคือแบบผู้คนที่เชื่อในเป้าหมายเดียวกัน อ่าฮะ เออ เหมือนเหมือนภาคก่อนก่อนนะครับ ที่แบบเราสนิทกับใครแล้วเราจะได้แบบ skill ของคนนั้นมาอะไรงั้น น่ะใช่แล้วล่ะ
Indeed, you should be prepared to use even myself, or your ambitions will not come to fruition.
นายน่าจะเตรียมตัวเอาไว้ นายอาจจะใช้ประโยชน์แม้ กระทั่งฉัน ไม่งั้นความตั้งใจของนายอาจจะไม่เป็นผลก็ได้
We have a deal then.
<laughs> งั้นเราก็มีข้อตกลงกันแล้วนะ ดูเหมือนว่าอีโก้จะหวังในตัวฉันนะ อันนี้คือคิด อ่า นี่ไง
I am thou,
ฉันคือ นาย
thou art I.
แล้วนายคือฉัน
Thou hast acquired a new vow.
และนายได้พลัง ใหม่
With the birth of the Fool persona,
มือลั่น เดี๋ยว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 
I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power.
ด้วยการกำเนิดของเพอ ร์โซนาแห่งคนเขา นายได้ปีกและคำอวยพรที่จะพานายไปสู่อิสระและพลังใหม่ อ่า Fool ครับ Arcana Fool Prison Master นะฮะ อ๋อ อันนี้คือความสนิทกับอีโก้ใช่ไหมนะฮะ โอเค
All right.
Full Confidence นะฮะ ได้ skill นะฮะ Ability Wide Talk Arcana Bus from Ego นะฮะ ได้ skill ใหม่มาสอง skill
Well, you will understand it all in due time.
แหม เดี๋ยวนายก็เข้าใจเองแหละ
Continue devoting yourself to your rehabilitation.
พยายามเต็มที่กับการกู้คืนชื่อเสียงของนายแล้วกัน ใช่ไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Now this conversation's over.
เอาล่ะทีนี้คุยกันเสร็จแล้ว
Get lost, inmate.
ไปได้แล้วไอ้นักโทษ อ้าว ไอ้ rehabilitation เนี่ยมันประมาณว่า กู้คืนหรือเปล่าหรือกอบกู้อันนี้ผมผมไม่ชัวร์นะครับ โอเค แต่มันน่าจะใช่นะ
I can't do this.
เออเพิ่งจะเริ่ม high school แท้ๆ แต่เราก็ต้องแข่งวอลเลย์บอลซะแล้วงั้นเหรอ แถมให้เราแข่งกับทีมอาจารย์ด้วยอะนะ โคโมชิดะอัดเราแน่ <laughs> เฮ้ยแต่เราก็จะได้เห็นเทคนิคเจ๋งๆนะ พวกเราก็น่าจะทำได้สิ ใช่ เราจะจัดการให้หมอนั่นกัน ตีใส่หน้าเลย ดูที่พวกทีมวอลเลย์บอลสิ มันเกิดอะไรขึ้นตอนเราฝึก ฮะ มันคุยเรื่องแบบตอนฝึกโดนอะไรมาเหรอฮะ อืม คือมันมีอะไรแน่ๆแหละนะครับ พวกวอลเลย์บอลเนี่ย
Okay, quiet down.
เอาละฟังนะทุกคน อ้าวคุณครู รู้ใช่ไหมว่าวันนี้เนี่ยเราต้องไปแข่งวอลเลย์บอลกัน อ่าฮะ เพราะฉะนั้นไปที่ยิมเลย แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าซะ เข้าใจไหม ตามชาดับ ผมชอบดนตรีมากเลยอะนะครับ ฟังเพลินๆเลยนะครับ Persona เนี่ย อ้าว มีอนิเมะอีกแล้วครับ อือไอ้นี่มัน คนที่อยู่ในห้องเราปะ อ๋อ อันนี้เองครับที่บอกว่าแข่งกับทีมอาจารย์
Got it, coach.
เจ๋งนี่หว่าโค้ช
Let's go for one more.
มา อีกสักรอบแล้วกัน โอ้โอ้โอ้กระตก อืม
Still sticks out. Hasn't changed a bit.
เฮ้อ มันไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด
Pretty boring.
โคตรน่าเบื่อ ใช่ปะ สองคนนี้ มอง โอ้โห มีหลายมุมกล้องด้วยนะ อ๋อ ไอ้นี่
Sorry.
ขอโทษนะ
Hey, are you alright?
เฮ้ย นี่ นี่นายเป็นอะไรไหมเนี่ย
Someone, take him to the nurse's office.
ใครก็ได้พาเขาไปห้องพยาบาลที
He'll pay soon enough.
ไอหมอนี่มันต้องชดใช้
All right, let's resume the match.
เอาละเรามาเล่นกันต่อดีกว่า คือมันต้องทำอะไรไว้แน่
Damn it.
บ้าเอ้ย ทำตัวอย่างกับราชาเลย ต้องรู้จักคนอื่นมากขึ้นอย่างนั้นเหรอปะโถเอ้ยนี่มันก็แค่วันแมนโชว์เท่านั้นแหละ <laughs> เออ แล้วก็ไอ้หมอนี่มาทำเป็นห่วงมิชิมะ ไอ้เวรเอ้ย แต่ ยังไงก็แล้วแต่ นี่แหละคือโอกาสของเราที่จะไปหา คนที่เป็นทาสเมื่อวานนี้ จำหน้าของคนที่อยู่ในปราสาทเมื่อวานทุกคนน่าจะอยู่ที่นี่แหละในทีมวันนี้นะ เพราะฉะนั้นเราไปหาบางคนแล้วก็ให้พูดเกี่ยวกับคาโมชิดะ เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายของเขาอะงั้นผมตอบข้อแรกเลยแล้วกันนะฮะเราจะไปหาที่ไหนดีนะครับข้อนี้ อย่างแรกเลยนะ ก็ผู้ชายจากห้องดีน่ะเริ่มจากที่นั่นแล้วกัน เอาละนั่นเป็นห้องของนายด้วย
Uh,
หวังว่าจะทำให้เขาพูดได้อะนะ ผู้คนเนี่ยไม่ยอมพูดกับฉันเลยช่วงเนี้ย อ๋อพยายามหลบฉันนะครับแสดงว่าเอาเหอะ หมายมันต้องมีอะไรบ้างแหละนะ <laughs> แบบเราอยู่ลงเรือลำเดียวกันแล้ว เราอ๋อกด อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง จะเหมือนกับ Quick Travel นะครับมันก็คือ Fast Travel นั่นแหละ อะโธทำมาเป็นแบบ Quick Travel นะครับนี่ห้องเรียนของเรานะฮะ คนไหนเอ่ย ไอ้นี่วาร์ปมาด้วย เอ่อมา อะไรเหรอ นี่นายโดดการแข่งวอลเลย์บอลงั้นเหรอ เฮ้อแต่ก็เป็นนายอะนะนักเรียนแลกเปลี่ยน ไอ้หมอนี่แหละที่อยู่ที่ปราสาท นายด้วยเหรอซาคาโมโตะ แล้วพวกนายต้องการอะไรล่ะ นี่เราจะถามแบบ เอ่อข้อสองแล้วกันนะฮะนายแบบเจ็บตัวได้ยังไงครับก็จากการฝึกกันสิ แล้วไงมีอะไรอย่างนั้นเหรอ โคโมชิดะทำใช่หรือเปล่า ใช่ไหม บอกมาเหอะฉันจะไม่บอกใครหรอกแค่บอกมาว่า โคโมชิดะน่ะทำร้ายร่างกาย ฉันไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไร เอ่อนี่นายกลัวเหรอ
Damn it!
เปล่า นี่พวกนายเนี่ยพูดจาไร้สาระนะ ไม่ต้องซ่อนหรอกนะพวกเรารู้อยู่แล้ว ฮะนายนายรู้เหรอแล้วไหนหลักฐานล่ะ เออเออ มันประหลาดอะ เอาหน้าอย่ามายุ่งกับฉันเลย โอเคก็ได้ก็ได้ เอาเหอะพวกเราไปกันสรุปคือไม่ยอมพูดนะฮะ ทำไมอะ ไอ้แผลแบบนั้นมันไม่ปกติแน่ แต่เขาไม่ยอมพูดอะไรเลย บ้าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้ เกมจะต้องจบก่อนแน่ๆงั้นแบบเราแยกกันดีกว่านะฮะ โอเค ดีเหมือนกันจะได้เร็วขึ้น ฉันจะไปที่ตึกฝึกนะส่วนนาย ก็เริ่มจาก ห้องเรียนแล้วกันเอาเป็นแบบรู้สึกว่าเขาจะอยู่ในห้อง สาม สี่ นะ ห้อง สาม สี่ นะครับ third year classroom นะครับห้องของปีสามนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเจ็บเยอะเหมือนกันที่ปราสาทน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่บาดเจ็บด้วยก็ได้ที่นี่น่ะ โอเค แล้วก็นะ เดี๋ยวฉันจะมาหานายแล้วกันถ้าเกิดฉันเจออะไรน่ะแล้วเจอกัน โอเค
Hmm?
เฮ้ยมีให้ฟังด้วยลองฟังดูนะครับ listen ทำความสะอาดใกล้เสร็จแล้วการแข่งวอลเลย์บอลเนี่ยแม่งโคตรน่ารำคาญเฮ้ยนี่นายต้องการอะไรน่ะ มีอะไรจะพูดหรือเปล่าโอ้มาแอบฟังก็ไม่ได้นะครับ เอาเอาไหนดี นายอยู่ในวอลเลย์บอลทีมใช่ไหมก็ใช่แล้วไงอ่ะเฮ้ยฉันรู้จักไอ้หมอนี่นี่นะมันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนคนที่อยู่กับไอ้สคาโมโตะน่ะ เข้าใจแล้วนี่นายคิดจะจับผิดคุณคาโมชิดะใช่ไหมล่ะ อ้าว รู้ด้วยนะฮะ ฟังนะทีมวอลเลย์บอลของเราน่ะมันเป็นทีมระดับชาติเพราะฉะนั้นการฝึกน่ะมันก็ต้องหนักอยู่แล้วล่ะ คุณคาโมชิดะน่ะตั้งใจฝึกพวกเรามากเลยอย่าไปเชื่อสิ่งที่ไอ้ซาคาโมโตะมันพูดนักเลยนะ อ้าวอ้าวสรุปมันเป็นยังไงฮะ เอ่อ เอาอันนี้แล้วกันนะฮะ
Uh-huh.
สรุปว่านายไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายใช่ไหมก็ใช่นะสิ เฮ้ยนายหยุดพูดได้แล้ว พูดมากๆเดี๋ยวเขาโมโหแล้วก็ต่อยเราหรอก โอ้โห ฉันได้ยินมาว่าเขาถือมีดไปทั่วเลย ฉันไม่รู้หรอกนะไอ้หมอเนี่ยว่าว่าไอ้หมอเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้าง โอ้โห <laughs> มันเห็นเราเป็นคนยังไงเนี่ย เฮ้ยเป็นไงบ้าง ก็แบบเอาเป็นว่านายบอกฉันมาก่อนดีกว่านะครับเอาวันนี้นะฮะ ไม่ดีเลย ทุกคนกลัวคาโมชิดะกันหมดเลยอะ แต่ก็ยังมี หลักฐานใหม่เกี่ยวกับพวกปีหนึ่งอะ เขาเพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อาจจะไม่อินอะไรกับคาโมชิดะมากกับเรื่องไร้สาระพวกเนี้ย รู้สึกว่าเขาจะอยู่ห้อง หนึ่ง บี มั้ง ห้องเรียนของพวกปีหนึ่งน่ะอยู่ที่ชั้นสาม กดสี่เหลี่ยมนะครับจะขึ้นมาห้าสิบข้อความล่าสุดที่คุยกับเพื่อนนะฮะ โอเค เก็บอยู่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไป ขึ้นข้างบนครับ ชั้นสามใช่ไหม เดี๋ยวเราไปชั้นสามกัน เอ่อ อันนี้ครับ ไม่รู้ฮะห้องไหนก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวแบบลองเดินเดินดูก่อน ไม่รู้ว่าห้องไหนอะนะครับ อืม เพราะมันเข้าไม่ได้สักห้องหนึ่ง
So that's him?
ไอคนนี้เนี่ย คนนี้หรือเปล่า ฮะ เออใช่ ฉันอยู่ในทีมวอลเลย์บอลน่ะ ต้องการอะไรงั้นเหรอ เออนี่นายเอาอันไหนดีครับ ข้อสองนะฮะ ถามเรื่องการบาดเจ็บ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะเหรอ มันแบบว่ามันเกิดขึ้นระหว่างการฝึกน่ะ เหมือนแบบว่าทุกคนในทีมจะได้รับบาดเจ็บกันหมดเลย โดยเฉพาะรุ่นพี่มิชิมะน่ะ ค่อนข้างแย่เลยล่ะ เหมือนกับว่าเขาจะได้รับการฝึกพิเศษจากคุณคาโมชิดะนะ เออเออไม่มีอะไร ลืมที่ฉันพูดไปซะ มิชิมะงั้นเหรอ กับ ฝึกพิเศษ
I can't do it!
เฮ้ย อย่าพูดเลย โอเคครับ ไปถามคนอื่นเถอะ ถ้าเกิดอยากรู้อะอ๋อ attention attention นะครับ ดูเหมือนว่า อ๋อ ใกล้หมดเวลาเรียนฮะ กลับบ้านเตรียมกลับบ้าน มิชิมะนะฮะ ไอคนที่มันโดนบอลปาใส่อ่ะ บ้าเอ้ย หมดเวลาแล้วทำไงดีอ่ะ ให้เดาสิ อืม งั้น ก็ไม่มีโชคเลยสินะ โอเค เดี๋ยวเรามารวมตัวกันก่อนแล้วกัน ที่สนามเป็นไง โอเค เดี๋ยวเราไปคุยนะฮะ
Can I talk to you for a sec?
ขอคุยด้วยได้ไหม โอ้คุยอะไรครับ เอ่อ อะไรล่ะ
It'll be quick.
แป๊บเดียวแหละ อะไรเหรอ
Anyway, what's with you?
ก่อนนะ นายทำอะไร
Like how you were late the other day was a lie and all?
อยู่อ่ะ แบบวันที่นายมาสายอ่ะ โกหกใช่ไหมล่ะ
There's that weird rumor about you, too.
แล้วก็มีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับนายด้วย
What do you want with him?
นี่ต้องการอะไรจากเขาเนี่ย
Right back at you.
เกี่ยวอะไรกับนายล่ะ
You're not even in our class.
นายอยู่คนละห้องกับเราด้วยซ้ำ
We just happen to get to know each other.
ก็แบบ ว่า เหมือนพวกเราจะรู้จักกันน่ะ
What are you planning on doing to Mister Kamoshida?
นี่คิดจะทำอะไรกับคุณคาโมชิดะนะฮะ อ้าว
Huh?
ฮะ
I see. I getcha.
เข้าใจเข้าใจแล้ว
You're all buddy-buddy with Kamoshida after all.
เธอน่ะ เป็นคนรักกับคาโมชิดะใช่ไหมล่ะ
This has nothing to do with you, Sakamoto.
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายล่ะสคาโมโตะ
If you found out what he's been doing behind your back,
ถ้าเกิดเธอรู้ว่าเขาทำ อะไรลับหลังเธอแล้วก็
you'd dump him right away.
เธอคงทิ้งเขาแน่
Behind my back?
ลับหลังฉันเหรอ
What's that supposed to mean?
มันหมายความว่ายังไงกัน
<sighs> You wouldn't get it.
เธอไม่เก็ตสินะ
Anyway, people are already talking about you two.
เออเอาเป็นว่าผู้คนเริ่มพูดเรื่องของนายสองคนกันแล้ว
I don't know what you're trying to pull, but no one's gonna help you.
ฉัน ไม่รู้หรอกนะว่าพวกนายพยายามทำอะไรแต่ไม่มีใครช่วยหรอกนะ
I'm warning you, just in case.
ฉันแค่เตือน เตือนเอาไว้น่ะแค่นั้นเอง
That's all.
โอเค
Why she gotta be so aggressive all the time?
ทำไมเธอต้องโมโหด้วยนะ เอ่อรู้จักกันเหรอนะครับข้อแรก
Ah, we just went to the same middle school.
ก็แบบว่าเราอยู่โรงเรียนประถมเดียวกันน่ะ
Anyways, that's not what we're here to talk about.
แต่ เออ เออมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาคุยกันอะนะ
I had no luck on my end. What about you?
ฉันโชคไม่ดีเลยแล้วนายล่ะ
Did anything like someone's name turn up?
แบบว่ามีแบบชื่อคนอะไรโผล่มาไหมนี่ไงครับมิชิมะนะฮะ
Huh?
ฮะ
Special coaching, huh?
โค้ชแบบพิเศษงั้นเหรอ ฝึกพิเศษนะครับไม่ใช่โค้ชพิเศษ
True. I always see the guy covered in bruises.
จริง เห็นไอ้หมอนั่นมีแผลเต็มไปหมดเลย
Let's go talk to him before he leaves then.
เราไปคุยกับเขาดีกว่าก่อนนายจะกลับอ่ะเอ้ยก่อนเขาจะกลับนะฮะ โอเค take your time คือผมชอบนะไอ้นี่
Hey, got a second?
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
Sakamoto?
สกาโมโตะ อึ้งเลยทีเดียวนะครับ
And you, too.
แล้วนายด้วยงั้นเหรอ โอ้มันจะ อึ้งอะไร
Come on, we just want to chat.
เอานะเราแค่แค่อยากจะคุยแหมเข้ามาพูดด้วยเหมือนนักเลงเลย นะ
Kamoshida's been coaching you, huh?
คาโมชิดะฝึกนายอยู่ใช่ไหมล่ะ
You sure it's not just physical abuse?
แบบว่าไม่ใช่ทำร้ายร่างกายใช่ไหม
Certainly not!
ไม่ใช่อยู่แล้ว
What are you talking all polite for?
นี่นายพูดอะไรเนี่ยจะสุภาพไปไหน
Anyways, we saw him spike you today, right in the face.
เราเห็นเขาตีอัดหน้านายเลยวันเนี้ย
That was just because I'm not good at the sport.
นั่นเพราะ ว่า เพราะว่าฉันไม่เก่งกีฬาน่ะ
Still,
แต่
that doesn't explain all the other bruises you've got.
มันก็ไม่ได้อธิบายเลยนะว่านายมีแผลอื่นได้ไงกัน
They're from practice.
ก็แค่จากการฝึกน่ะ
Is he forcing you to keep quiet?
นี่เขาบังคับให้นายเงียบหรือเปล่า
That's...
นั่น
What's going on here?
มีอะไรงั้นเหรอโอ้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 กระตุกอีกแล้ว
Mishima, isn't it time for practice?
มิชิมะนี่มันเวลาฝึกไม่ใช่เหรอ
Uh, I'm not feeling well today.
เออวันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ
What? Maybe you're better off quitting then.
อะไรนะ งั้นนายก็ลาออกไปสิ
You're never going to improve that crappy form unless you show up to practice.
นายน่ะ ไม่ได้ฝึก ความสามารถหรอกถ้าเกิดนายไม่ไปฝึกน่ะคือนายไม่ได้เก่งนายจะไม่เก่งขึ้นหรอกถ้าเกิดนายไม่ยอมไปฝึกอะอะไรประมาณนั้นนะฮะ
Didn't you hear? He ain't feeling well.
ไม่ได้ยินหรือไงเขาบอกว่าเขาป่วย
Well, Mishima,
ก็มิชิมะ
are you coming to practice or not?
จะกลับไปฝึกไหมเนี่ย
I'll go.
ไปฝึกก็ได้ โอ้
As for you, any more trouble and you'll be gone from this school for sure.
สำหรับ นายอะนะ ถ้าเกิดนายสร้างปัญหาให้ฉันอีก นายโดนไล่ออกแน่
Bastard.
ไอ้เวน
Same goes for you.
เหมือนกับนายนั่นแหละ โอ้โห มีแบบมาจี้ถึงเราด้วยนะครับ
Didn't the principal tell you to keep in line?
ไม่ใช่ว่าผอ.บอกให้นายทำตัวดีๆงั้นเหรอ เออเราก็ต้องต้องบอกว่าคุณตีได้สุดยอดมากเลยครับ <laughs> เฮ้อ
Just don't get in the way of my practice.
ก็แค่อย่ามาขวางตอนฉันฝึกแล้วกัน
All these unsettling rumors are making the students anxious after all.
ไอ้พวกข่าวลือเนี่ยทำให้ นักเรียนสงสัยกันไปหมดแล้ว
That's your own goddamn fault.
ก็มันเป็นความผิดแกไม่ใช่หรือไง
This won't get us anywhere.
เฮ้อ นี่ก็ไม่ได้ประโยชน์ อะไร
Let's go, Mishima.
ไปเหอะมิชิมะ
Shujin Academy is a place where those with aspirations come to learn.
ที่ชูจินโรงเรียนชูจินเนี่ย
Unworthy students like yourselves don't have any right to be here.
สำหรับคนที่อยากเรียน เท่านั้น นักเรียนที่ไม่เหมาะสมน่ะไม่ควรมาเรียนที่นี่
Get with the program.
โอเคครับ Get with the program ครับท่าน
Yes, sir.
<laughs> ครับผมนะฮะประมาณว่าไปฝึกซะอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็
That asshole.
ไอเวนนี่
He's gonna pay for this.
มันต้องชดใช้เรื่องนี้
There's no point.
มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ
Huh?
ฮะ
Proving that he's physically abusing us is meaningless.
พิสูจน์ว่าเขาทำลายร่างกายเรา มันไร้ความหมาย
Everybody knows.
ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะนะ
Principal, our parents,
ผอ. พ่อแม่
they all know,
พวกเขา ก็รู้ทั้งนั้นแต่พวกเขาเงียบ
they all keep quiet about it. This has gotta be a joke!
นี่มันต้องเป็นเรื่องตลกแน่ๆ
Don't be a pain. You don't understand what I'm going through.
อย่ามาทำตัวแบบนี้เลย นายไม่เข้าใจหรอกว่าฉันโดนอะไรมาบ้าง
Shouldn't you, of all people, know that nothing's going to help?
นายก็น่าจะรู้นี่นะ ว่ามันจะไม่ช่วยอะไร
<sighs>
โอ้
Damn it.
บ้าเอ้ย เอาไงต่อเลยครับ ถามไป
<sighs> I'll try one more time to persuade the other guys.
ต้องลองอีกครั้งหนึ่งเพื่อกล่อมคน
That's
อื่น
all I can do.
นั่นแหละคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ เออ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เออ คงเหนื่อยจากเรื่องเมื่อวานแล้ว ฉันว่าฉันจะหลับแล้วล่ะ มันไปไหนได้ไหม สงสัยจะไปไหนไม่ได้นะฮะ งั้นก็ถึงเวลานอนครับผม นะครับไปนอน ข้อความ เฮ้ย นี่มันไม่มีไม่สมเหตุสมผลเลยอะ แม้แต่ผอ.กับพ่อแม่ก็รู้เรื่องนี้กันเหรอ ทำไมไม่มีใครพูดอะไรล่ะ เราจะตอบว่า เอ่อ เพราะว่าวอลเลย์บอลนะฮะ เพราะว่าวอลเลย์บอลนะฮะ วอลเลย์บอล ใช่ จริงๆแล้ว คาโมชิดะน่ะ เป็นคนทำให้ทีมวอลเลย์บอลดัง เพราะงั้นเขาก็เลยมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ เขาน่ะทำร้ายเด็กคนอื่น แบบเนี้ย มันไม่เหมาะสมเลย แล้วก็ไม่มีใครสนใจอะไรเลย เราจะตอบข้อนี้นะฮะ นี่ นี่ นี่นายพูดถึงอะไรเนี่ยนะฮะ ข้อแรกนะครับ ก็แบบแอนทาคามากิไง นายเจอเธอที่สนามหญ้า จำได้ไหมอะ นายน่าจะรู้จักเธอนะ ก็แบบพวกนายเรียนอยู่ห้องเดียวกันน่ะ <laughs> เออ มีแต่เรื่องไร้สาระเต็มไปหมดเลย จะปล่อยให้มันจบแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะลองคุยกับคนอื่นดูนะ ระหว่างพักพรุ่งนี้เนี่ย เออ แล้วดูไว้ ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอก เยี่ยม เออ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นอนนะครับ ก็ part นี้สั้นหน่อยนะครับ แต่ก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไร part นี้ก็ขอตัวนะครับ แล้วเจอกัน part หน้ากับผมMheeGamerวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ